My Khaoroopchang แอปพลิเคชัน ที่จะช่วยให้ทุกงานบริการของเทศบาลเมืองเขารูปช้างเป็นเรื่องง่าย สะดวก รวดเร็ว ลดค่าใช้จ่าย ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยงานบริการที่หลากหลาย ตอบโจทย์ทุกการใช้บริการ ผ่านมือถือสมาร์ทโฟน ง่ายๆ แค่คลิก My Khaoroopchang แอปพลิเคชัน รวบรวม สิบเจ็ด งานบริการ แบ่งเป็นงานบริการทั่วไป งานขออนุญาต และงานบริการอื่นๆ แถมยังติดตามข้อมูลข่าวสาร และสถานที่ท่องเที่ยว ที่ช็อป ที่กิน ที่พัก ครบ จบในแอปเดียว My Khaoroopchang Make Life Easy เพราะบริการคืองานของเรา และในปีที่ผ่านมาจากสถิติการใช้บริการทางแอปพลิเคชัน ระบบร้องเรียนร้องทุกข์ ถือเป็นระบบที่ประชาชนให้ความสนใจมากที่สุด สามารถตอบโจทย์เข้าถึง และมีผู้ใช้บริการได้เป็นจำนวนมาก ลดขั้นตอนและระยะเวลาได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ปีนี้มีผลงานที่ได้รับรางวัลทั้งหมด สิบห้า ผลงาน แบ่งเป็นรางวัลท้องถิ่นดิจิทัลประเภทยอดเยี่ยม สาม รางวัล และรางวัลท้องถิ่นดิจิทัลประเภทดีเด่น สิบสอง รางวัล โดยผ่านเกณฑ์คัดเลือกผลงานจากปัญหาหรือ pain point และกระบวนการที่ทำให้ทราบถึงปัญหา จนเป็นที่มาของการพัฒนาผลงานที่ส่งเข้าประกวด สอดคล้องกับความต้องการทางเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่อย่างไร สามารถระบุวัตถุประสงค์ของผลงานได้อย่างชัดเจน รวมถึงนโยบายหรือแผน ตลอดจนวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร เกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน หรือให้บริการประชาชนสำหรับผลงานที่ได้รับรางวัลท้องถิ่นดิจิทัลประเภทดีเด่น สิบสอง รางวัล
และเทศบาลเมืองเขารูปช้างจังหวัดสงขลากับโครงการใหม่เขารูปช้าง ระบบรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ค่ะ
และจากความสำเร็จนี้ส่งผลให้เทศบาลเมืองเขารูปช้าง คว้ารางวัลในการประกวดนวัตกรรมท้องถิ่นดิจิทัลระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า My Khaoroopchang แอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และระบบ Android เพียงพิมพ์คำว่าเขารูปช้าง